มาครับผม จะได้มาตำพริกแห้งเนาะ อันนี้ก็พริกแห้ง ใส่ไปก็หัวกระเทียม
เกลือ
ใส่เกลือลงไปสักนิดหน่อย หน่อยเดียวพอครับนี่ จะได้ตำ จะได้แหลกๆ เร็วๆ เนาะ
นานหลายเป็นปุ้น
ตำไปเรื่อยๆ ตำให้แหลกพอหยาบๆ ก็พอแล้วครับนี่ บ่ต้องละเอียดหลายดอกเนาะ เอาพอหยาบๆ นี่ กินมันจะได้รสชาติ มันจะได้เข้าลิ้น ใช้เวลาไปจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ เม็ดพริกแห้งก็ยังบ่ได้แหลก นี่ เดี๋ยวตำให้เปลือกเม็ดพริกแห้งเนาะ พริกแห้งเนาะครับ ให้เขาแหลกๆ จักหน่อยเนาะ นี่ก็จะได้มาเข้าสวนผักสวนครัวแล้วครับนี่ โอ้ จะมาเก็บเอานี่ครับ ยอดใบผักยี่หร่าเนาะครับ โอ้ ใบใหญ่ๆ เลยเนี่ย เอาใบใหญ่ๆ นี่เลยครับนี่ ไปสักสามสี่ใบนี่ครับ โอ้ น่ะ อย่างงามเลยครับนี่ ก็จิมาเอาใบนี่นำเนาะ ใบสะระแหน่ ยอดใบสะระแหน่ อู้ เครือเขายาวเนาะนี่เนาะ โอ้ ส่ำนี่กำลังหอมๆ พอดี เอาไปพอประมาณเนาะ ตำเท่านี้ก็กำลังหยาบๆ พอดีแล้วครับนี่ พร้อมทำอยู่ทำกินแล้วครับ ทำกินบ้านๆ มื้อนี้เนาะครับผม ก็จะมีนี่ครับ กุ้งขาวเนาะ นี่กุ้งขาวก็ตัวใหญ่ๆ อยู่ครับนี่ นี่ตัวกำลังใหญ่ๆ งามๆ พอดีเลยครับนี่ แล้วก็ที่มีผักสมุนไพรที่ใส่ไปนำเนาะ ก็จะมีใบสะระแหน่ ใบยี่หร่าไปเก็บจากสวนมาเนาะ กับหอมแดง หัวหอมแดงก็จะได้ไปหั่นซอย หั่นซอยเป็นชิ้นบางๆ เนาะ ก็ที่มาทำกินเมนูบ้านๆ เนาะครับ ผัดกุ้งพริกแห้งครับ นี่ ทำกินตามมักตามชอบเนาะครับ อาหารยามค่ำยามเย็นมื้อนี้ครับผม มาครับผม ก็จะได้มาแกะเอาเปลือกกุ้งออกเนาะ นี่เปลือกกุ้งขาวก็ที่ใช้ช้อนนี่แหละครับ เอาลายนี่ดีกว่า แหย่เข้าไปในเปลือกนี่ครับนี่ ตามที่เคยเฮ็ดเนาะ แหย่เข้ามากับเปลือก แล้วก็ลูดๆ จักหน่อยนะครับ ลูดๆ ให้เปลือกเขาหลุดออกครับ นี่ หลุดออกพอดีทั้งตัวเลยครับ นี่ เนื้อเขาก็ยังติดพอดีพองามเลยครับนี่ มา เลือกเอาแต่ นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ กำลังงามๆ เลยครับ โอ้ย เสียงนี่ก็บ่แม่นเสียงอะไรหรอกครับ บ่แม่นเสียงหยังดอก เสียงวันออกพรรษาครับวันนี้ เขาก็เลยจุดประทัดจุดหยังกันเนาะ เสียงก็เลยดังรบกวนไปหน่อยนึงเนาะครับ ก็ตามแบบบ้านๆ เนาะ บ้านนอกบ้านนา นี่ครับ เปลือกนี่หลุดง่ายดีครับ เพราะว่ากุ้งก็สดๆ อยู่เนาะ นี่ เนื้อกำลังงามๆ เลยครับเนี่ย แกะเอาเบิดนี่นะครับ จะได้เอาไปทอดเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ้านๆ ง่ายๆ ครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป กระทะร้อนแล้วเนาะ นี่ ไฟกลางๆ พอครับนี่ บ่ต้องร้อนหลาย เดี๋ยวกุ้งเขานี่ เขาจะสุกเกินไป เอาพอสุกพอดีพอดี จักพอนุ่มๆ นี่ครับ บ่ต้องให้สุกจนเนื้อกุ้งเขาแห้งเกินไปเนาะ เอาไฟอ่อนๆ ครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ ใส่กุ้งลงไป ใส่ปริมาณพอดีพอดีครับ หรี่ไฟลงสักหน่อย โอ้โห เสียงจวดๆ เลยครับ เสียงน้ำมันครับ นี่ ใส่ลงไปเลย พอดีแล้วครับ ได้พลิกด้าน แต่กุ้งนี่ก็เอาเส้นดำ เอาขี้กุ้งออกเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ ที่ว่าเอาเส้นข้างหลังกุ้งนี่ เอาขี้กุ้งออกเรียบร้อย นี่เอาพอดีพอดี โอ้ สีกำลังใสๆ แจ่มๆ เลยครับ เท่านี้พอดีแล้วครับ ตักใส่ตะแกรง โอ้ ตัวใหญ่มากๆ เลยครับ เนื้อส่ำนี่ก็กำลังสุกพอดี บ่สุกเกินไป เนื้อกุ้งเขาก็ยังมีความนิ่ม นิ่มๆ เด้งๆ เวลากินจะได้แซ่บๆ ครับ นี่ นี่ก็สุกกำลังพอดี เนื้อกุ้งกำลังนุ่มๆ เด้งๆ พอดีเลย บ่ให้เนื้อกุ้งเขาสุกเกินไป นี่เวลากินจะได้แซ่บๆ เนื้อกุ้งเขาก็จะได้มีความนุ่มๆ เด้งๆ แซ่บๆ นี่ของมักของชอบด้วยครับ ปะ สีสันชวนหิว ชวนหิวอีกรอบครับผม กระทะเริ่มร้อนครับ นี่ใส่น้ำมันพืชลงไป เอานิดหน่อย บ่ต้องเยอะหรอกครับ ส่ำนี้พอดี ใส่พริกแห้งตำใส่กับกระเทียมเนาะ ใส่ลงไปเลย ผัดๆ ให้เข้ากัน ให้ได้กลิ่นหอมๆ นี่ครับนี่ พริกกะตำเพาะหยาบๆ นี่นะครับ นี่เวลากินจะได้เคี้ยวกึดๆ นี่เคี้ยวเม็ดพริกไปนำเนาะ เม็ดพริกแห้งเนี่ย ตามมักตามชอบเนาะครับผม มาเฮ็ดกินแบบบ้านๆ นี่เนาะ กลิ่นหอมพริกเริ่มระเหยขึ้นมา โอ้ เท่านี้พอดีแล้วครับ ใส่กุ้งลงไปเลย นี่ เดี๋ยวลดไฟลงสักหน่อยครับ นี่ ผัดให้เข้ากันเลย โอ้โห กลิ่นของพริกนี่หอมกระจายเลยครับผม ผัดให้เข้ากัน โอ้ กุ้งตัวใหญ่ดีมากครับ พอดีครับผม ปรุงเครื่องไปเลย ใส่ผงนัว ขยายลิ้นความแซ่บเนาะ มักน้อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลาย มักแซ่บหลายก็ใส่พอดีพอดี นี่น้ำตาลทราย 1 ช้อน ตามด้วยน้ำปลา เพิ่มความเค็มลงไปนิดหน่อย ผัดๆ ให้เข้ากันครับทีนี้ โอ้โห สีสันเนี่ย ทั้งกลิ่นของพริกแห้งผัดนี่ครับ ซึมเข้ากันกับตัวกุ้งไปเลย โอ้ นี่ได้กลิ่นขึ้นมาแล้วครับนี่ จัดๆ นัวๆ เสร็จเรียบร้อย พร้อมอยู่พร้อมกินครับ ตักใส่ชามลงไปเลย ตัวใหญ่ๆ กำลังงามๆ เลยครับ ราดลงไปเลย กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับผม พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับ มากินมาชิมนำกันครับผม แนวกินมื้อนี้ครับ มาโรยตามไปด้วยนี่ครับ ใช้มือเลยครับ หอมแดงหั่นซอย สมุนไพรบ้านๆ นี่ กับใบยี่หร่า นี่โรยเพื่อได้กลิ่นหอม กับใบสะระแหน่เก็บสดๆ จากสวน พอดีพอดี นี่ครับ พร้อมอยู่พร้อมกิน เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เมนูบ้านๆ ตามมักตามชอบครับ ผัดกุ้งพริกแห้งครับ มาชิมมาแซ่บ มาชมมาให้กำลังใจกันและกัน ในค่ำคืนอาหารยามเย็นวันนี้เนาะครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ได้ส่งกำลังใจ สวัสดีครับ